ครับผมวันนี้ก็จะมา ทำไอ้ตัวนี้ให้มันเงียบนะ ปีสิบแปดถึงสองพันยี่สิบเป็นทุกคันเลย เนี่ยตรงนี้ฟังนะ ได้ยินไหม เนี่ยมัน มันดังอ่ะเวลาเราดูเวลาเราสตาร์ท เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะดูนะ เวลาเราออกตัวช้าๆมันจะดัง อ่าได้ยินไหม โอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันเงียบลง อ่านะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยคือไขควงสี่แฉกครับผม อ่าจะมีน็อตอยู่ตรงนี้สองตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่นะครับหลังจากเราถอดน็อตออกเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงตรงนี้ออกข้างๆเนี่ย ถ้ารถใหม่ๆมันจะดึงไม่ออกนะเราใช้วิธีนี้ครับถือหน่อย ใช้ไขควงแบนครับผมแทงไม่เข้าไปแล้วงัด อ่าออกแล้วนี่เห็นไหม พอเราออกเสร็จปุ๊บเราดึงเลยครับผมดึงขึ้นตรงๆนะ ว้าย ออกแล้วครับผม เราแล้วเรามาดูนะว่ามันหักไหม โอเคดึงดึงขึ้นตรงๆนะครับอ่าเสร็จปุ๊บพอดึงออกมามันจะได้มาสภาพนี้ นี่แล้วพอถอดมา นี่นะ หงายขึ้นครับผมมันจะมีน็อตสี่แฉกอยู่ตรงที่มันปิดที่มันดังเนี่ยตัวหนึ่ง เราก็ถอดมันออก นี่นะครับหลังเดี๋ยวไปอุด เดี๋ยวไปอุดลำโพง หลังก็ถอดถอดออกนะครับเนี่ยกลับมาทางเดิมครับเราดัน ใช้วิธีดันแล้วนะ นี่ดันขึ้นตรงๆมาบเข้าให้ออกมาแล้ว นี่วางไว้ก่อน เราใช้เทปกาว สาม เอ็ม ครับผม นี่นะครับเทปกาว สาม เอ็ม เช็ดมันก่อนนะเพราะว่ามันเป็นคราบเป็นอะไรอย่าให้มันมันนะถ้ามันมันมันจะติดไม่อยู่ แล้วก็เช็ดมันหน่อยครับ แล้วก็ติดแม่งเข้าไปเลยหาอะไรรองหน่อยนะเดี๋ยวมันเป็นรอย นี่ครับติดท่านี้ มันใจไปไหนวะ อ่าติดแบบนี้ครับผม หลังจากเราติดแล้วใครจะติดเยอะกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมติดอีกอันแนวหนึ่งเลยดีกว่า กะเอาชัวร์เลย นี่นะครับ หลังจากเราติดเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปครับผม นี่นะครับ วิธีการใส่แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกเหมือนเดิม ดูก่อนนะว่ามันตรงล็อกหรือเปล่า มันตรงล็อกเสร็จปุ๊บเรากดลงครับ อ่าหลังจากกดลงเสร็จปุ๊บ เราลองเลยทีนี้ นี่นะครับ ที่มันดังนะ นี่นะครับ เงียบลงเยอะเลย